จะทำให้หน้าใสบ่มีสิว
สวัสดีเจ้าปากันทำแล้วเนาะกับ phatta supasit วันนี้พัดจะปาคุณผู้ชมไปพอสมุนไพรชนิดหนึ่งเจ้าช่วยลดอาการปวดข้อ ปวดตามนิ้วอะเจ้าบางท่านนี่ปวดจากโรคเกาต์เนาะช่วยบรรเทาอาการปวดจากโรคเกาต์ได้ดีเจ้าเพราะว่าเปิ้นมีสรรพคุณช่วยลดกรดยูริกได้โดยตรงเลยเดี๋ยวพัดจะปาไปพอสมุนไพรพื้นบ้านสมุนไพรไทยๆนะเจ้า อยู่ตามแหล่งเปิ้นฮ้องว่าน้ำน้ำขังหรือว่าแหล่งชื้นๆหน่อยอะเจ้าเปิ้นจะขึ้นเยอะเนาะเดี๋ยวพาเดี๋ยวพัดปาไปพอสมุนไพรชนิดนี้กันเจ้า
สมุนไพรผักกระสังเจ้า สีเปิ้นสีจะชุ่มชุ่มน้ำเนาะชุ่มฉ่ำ สีสวยมากเลยเจ้า กระสังเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเจ้า มักจะขึ้นในที่ชุ่มน้ำเนาะหรือที่มีความชื้นสูง ผักชนิดนี้นะเจ้ามีสรรพคุณเยอะมากจนเราคาดบ่ถึงเลย เอามาทำเป็นอาหารได้หลายเมนูขนาดเจ้าทั้งยำทั้งผัดลวกหรือว่านึ่งก็ได้เจ้าผักกระสังนี่นะ เอามากิน เป็นอาหารนี่ได้หลายเมนูเจ้า ส่วนสรรพคุณทางยาจะเด่นมาก ในเรื่องการช่วยรักษาอาการปวดตามข้อแล้วก็ จาก ปวดจากโรคเกาต์ได้เป็นอย่างดีเลยเจ้า โดยการนำผักกระสังนะเจ้าสดๆนี่เลยหนึ่งกับมือเนาะ ต้มกับน้ำสองแก้ว ต้มให้เหลือหนึ่งแก้วเจ้า ให้แบ่งกินครั้งละครึ่งแก้วเนาะเช้าเย็นก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ หรือจะกินแบบสดๆก็ได้เจ้าแต่บ่ต้องกินเยอะแต่ให้กินทุกวันเนาะ จะช่วยเรื่องอาการปวดตามข้อ หรือปวดจากโรคเกาต์บรรเทาแล้วก็หายได้เจ้า แต่ต้องงดกินอาหารแสลงตัว ที่เด่นๆของผักกระสังนี่ก็คือแหมอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยรักษาสิวได้ตัวเจ้า โดยการใช้น้ำต้มผักกระสังเนี่ยใช้ล้างหน้าเนาะจะทำให้หน้าใสบ่มีสิวหรือว่าจะคั้นเอาน้ำจากใบกระสังนะเจ้าเอามาทาหรือว่าแต้มบริเวณที่เป็นสิวจะทำให้สิวยุบลงอย่างเร็วเจ้า จะทำให้สิวแห้ง ถ้าใจถ้าต้มเอาน้ำล้างหน้าหน้าก็จะใสสูตรสมัยสาวโบราณเปิ้นจะต้มน้ำกระสังนะเจ้าล้างหน้าหน้าจะใส จะนวล เหมือนใบกระสังนะเจ้า เปิ้นจะวาวๆจะนวลๆเนาะ ใบเปิ้นจะงาม ผักกระสังนอกจากจะแก้อักเสบแล้วก็แก้ปวดได้ ในสารของผักกระสังก็มีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้ตวยเจ้า อันนี้สรรพคุณเด่นๆของผักกระสังเนาะที่พัดได้มาบอกท่านผู้ชมในวันนี้เจ้า
และนี่ก็คือสมุนไพรกระสัง สมุนไพรพื้นบ้าน ที่มีอยู่ทั่วทุกภาคเจ้า เอามาใจ๊เป็นยาสมุนไพรก็ได้เหมือนกันเนาะ อยู่ที่เฮาจะหยิบจะจับเอามาใจ๊ ก่อนใจ๊ยาสมุนไพรควรศึกษาให้แน่ใจนะเจ้าเน้อ ถ้าบ่มั่นใจก็ควรถามผู้เชี่ยวชาญ หมอพื้นบ้าน หรือว่าแพทย์แผนไทยนะเจ้า เพื่อที่จะเป็นการปลอดภัยกับเฮาที่สุดเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อนเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า